Lost in your eyes, under your spell.
สวัสดีค่ะ สวัสดียามค่ำค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้สายก็นำงาน ซึ่งเป็นไหมบ้านสาวมือไหมบ้าน งานโบราณนะคะ มีทั้งหมด 5 ชิ้นวันนี้สายคัดมาจากตลาดเขียวนะคะ ทั้งตลาดเขียวก็มีเพียง 5 ชิ้นเท่านั้นที่เป็นไหมบ้านพุ่งยืนและวันนี้ก็ราคาเบาๆ ตามเศรษฐกิจแบบนี้ในปัจจุบันนะคะสำหรับชิ้นแรกเป็นงานที่มีความงดงาม สวยอันดับแรกเลยนะคะ ชิ้นนี้ราคาสายก็แจ้งไว้ งานสวยมากๆค่ะ มีเชิงบนล่างคู่ และก็เป็นการทอสอดริมด้วยนะคะ งานนี้ก็มาจากชุมชนของบ้านทรายเองทรายก็รับมาจากคุณยาย เพราะว่าเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืน หายากรีบจับรีบจองมา เอามาให้ FC ที่ชอบดูคลิปอยากได้ไหมบ้าน ซึ่งเป็นงานที่น่าเก็บน่าสะสมมากๆ วันนี้ราคาไม่แพงด้วย มีเจือจัวด้วยสองข้างสวยงามมากๆค่ะ อาบน้ำยาจะนิ่มพริ้ว มีน้ำหนักชิ้นนี้แล้วก็เป็นงานทอสอดริมด้วยนะคะ มีเชิงบนล่างคู่สวยงามมาก ไม่แพงด้วยค่ะลดพิเศษ สายก็อยากให้ FC นั้นได้งาน ที่เป็นไหมบ้านพุ่งยืน งานแบบนี้ไม่ค่อยจะมีให้เรานั้นได้เลือกซื้อมากนักนะคะ รีบจับรีบจองราคาก็ไม่แพงด้วย สมัยก่อนก็จะขายประมาณ 2,900 นะคุ้มสุดๆด้วยอาบน้ำยามือให้เฉพาะค่าอาบน้ำยามือนั้นก็คิด 100 บาทแล้วแต่ว่าสำหรับทรายอาบเองนะคะ ล้างสีสะอาดสะอ้าน พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ทอสอดริมแบบโบราณ มีน้ำหนักนิ่มพริ้วงานชิ้นนี้ อาบน้ำยาจะสวยมากๆค่ะ มาดูในชิ้นที่ 2 นะคะ ชิ้นที่ 2 ก็มาคู่กันงานชิ้นนี้ก็เป็นงานที่ได้มาตรฐานความยาวด้วยนะคะ ชิ้นแรกนั้นทรายยังไม่ได้แจ้งรายละเอียดให้ครบนะคะ เป็นงานที่มีความยาวมากกว่า 2 เมตรนะคะ คุ้มค่ามากๆ ชิ้นที่ 2 ก็เจ้าเดียวกันงานชิ้นนี้เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ สวยงามมาก มีเชิงบนล่างคู่แล้วก็ทอสอดริมด้วย ขนาดความยาวนั้นมาตรฐานนะคะ ลดราคาพิเศษ อาบน้ำยามือให้ด้วย เพราะว่าส่วนใหญ่ก็อาบน้ำยาเครื่อง การล้างก็ไม่สะอาดเท่ากับอาบน้ำยามือนะคะ สายก็อาบให้เอง แล้วก็ส่งฟรีด้วย ราคาขนาดนี้น่าจับจองมากๆ หายากค่ะไหมบ้าน สาวมือไหมบ้านพุ่งยืนแบบนี้ว่าช่วยคุณยายขาย รีบเอามาให้ FC นั้นได้ชม เพราะว่าทั้งตลาดเขียวก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไหมบ้านบวกไหมจุนหรือว่าไหมจุนอย่างเดียว แต่ชิ้นนี้เป็นไหมบ้าน 100% นะคะ ราคา น่าจับจองมากๆค่ะ มาชมความงามในชิ้นที่ 3 นะคะ ชิ้นที่ 3 ก็จะเป็นงานโบราณ จริงๆนะคะ งานโบราณนั้นจะมีความยาวไม่ถึง 2 เมตรก็เป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ว่าหายากมาก เพราะว่ากว่าจะได้ออกมาแต่ละชิ้นงานนั้น ถ้าไม่ลำบากจริงๆ เราก็จะไม่เห็นงานเก่าๆออกมาแบบนี้ราคานั้นสายก็แจ้งไว้ไม่แพงค่ะ เพราะว่างานนั้นไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นัก แต่ก็ยังสามารถนุ่งได้เป็นไหมน้อยนะคะ ชิ้นนี้สีสันนั้นสวยมากค่ะ สไตล์แบบโบราณจริงๆนะคะ ใครที่ชอบสะสมงานเก่าๆเนื้องานก็จะมีความนิ่มเงาสวยนะคะ เพราะว่าเป็นไหม ที่เป็นเส้นเล็กจะประดิษฐ์ประดอยในการทอมากค่ะ ชิ้นนี้จับแล้วเนื้อนิ่มมากๆค่ะ อาบน้ำยาจะนิ่มพริ้ว สามารถเป็นผ้าพันคอได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นเส้นไหมน้อยมีความละเอียด และก็เป็นงานที่มีการทอสอดริมแบบโบราณด้วยนะคะ ไม่แพงนะคะ แล้วก็เป็นไหมบ้านจับแล้วนิ่มพริ้ว เงาสวยมากค่ะ อาบน้ำยา
ยูโมสลีออย
สวยมากกว่า 2 เท่านะคะ สายรีบเอามาเพราะว่าสายก็อยากให้ FC นั้นได้งานที่มีคุณภาพ
ไม่ยากไหว เพราะว่ามันลื่นไงมันจับแล้วมันสวย
ซื้อแล้วก็ประทับใจนะคะ งานไหมจุนมีมากมาย แต่งานไหมบ้านนั้นหายากยิ่งงานโบราณ
เออเพราะว่า อาบน้ำยาแล้วมันนิ่ม
ยิ่งหายากมากด้วย
มันใส่แล้วมันจะสวย
ชิ้นนี้ก็ไม่แพงด้วย ก็อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะด้วยรักเลยนะคะ
สวยเบา
แนะนำราคาพิเศษแล้วก็เป็นงานที่น่าสะสมด้วย ชิ้นที่ 2 ก็จะเป็นงานโบราณเช่นกันเป็นไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ชิ้นนี้มีน้ำหนักเป็นงานโบราณขนาดแท้นะคะ เป็นลายที่มีความงดงาม สวยแปลกนะคะ เป็นงานที่ใช้ไหมเส้นใหญ่มีน้ำหนักสำหรับสีสันนั้นสวยงามมากค่ะ เป็นสีฟ้างานจริงยิ่งสวยนะคะ สีออกมาไม่สวยแต่ว่างานจริงสวยมาก เป็นงานทอสอดริมแล้วก็เป็นลายเอกลักษณ์ของโบราณมากๆค่ะ มากกว่า 20 ปีนะคะ จะดูแปลกจะไม่ซ้ำแบบของใครด้วยงานโบราณนะคะ ชิ้นนี้มีน้ำหนักนะคะ เพราะว่าใช้ไหมเส้นใหญ่ แต่ว่าไม่ใช่ไหมเปลือกนะคะ เป็นไหมที่มีความงดงามมีน้ำหนักสวยด้วย เงาสวยนะคะ งานจริงยิ่งสวยนะคะ บอกได้เลย ใครซื้อในชุดนี้รับรองไม่ผิดหวังนะคะ เพราะว่าไม่แพงและก็เป็นไหมบ้าน 100% และก็ยังเป็นงานโบราณด้วยนะคะ ถูกมากๆค่ะ สายก็อาบน้ำยาส่งฟรีเอาใจ FC ที่ติดตามมาตลอดนะคะ เจองานสวยๆรีบเอากลับบ้านมาให้ FC นั้นได้ชมนะคะสำหรับชิ้นที่ 5 ก็เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนไหมน้อย เรียกว่าลายรวมดาว ชิ้นนี้ขนาดมาตรฐาน1x2 เมตรนะคะ เป็นงานทอสอดริม เช่นกันเรียกว่าลายรวมดาวนะคะ จับแล้วนิ่มพริ้วมากเพราะว่าเป็นไหมน้อย คุ้มสุดๆ ราคาถูกกว่าไหมจุนนะคะ วันนี้สายก็อยากให้ FC นั้นได้รับไปนะคะ เพราะว่าเป็นงานคุ้มค่าจริงๆ สวยงามมากๆค่ะ อาบน้ำยา ยิ่งสวยนะคะ ชิ้นสุดท้าย สีสันนั้นสวยงามมากค่ะ เป็นสีเปลือกมังคุดนะคะ เส้นไหมก็จะเป็นเส้นไหมน้อยเงาสวยมากๆ อาบน้ำยาสวยมากกว่า 2 เท่า รีบจับรีบจองนะคะ เพราะว่ามีเพียง 5 ชิ้นเท่านั้น แล้วก็เป็นไหมบ้านพุ่งยืน และก็เป็นงานโบราณไหมน้อยด้วย ชอบชิ้นไหนก็รีบทักทายมานะคะ งานสวยมากๆค่ะ คุณภาพจริงๆนะคะสำหรับคลิปนี้ไหมบ้านพุ่งยืนไม่มีนะคะ หายากมาก อยากให้สัมผัสถึงความนิ่มพริ้วของไหมบ้านจริงๆ เสน่ห์ของไหมบ้านนั้น คุณจะไม่ลืมแน่นอนค่ะ เพราะว่านิ่มพริ้วเงาสวยจริงๆนะคะ